อินทิเกรตวงเล็บ e ยกกำลัง x ส่วน n ลบกับ e ยกกำลังลบ x ส่วน n ทั้งหมดยกกำลังสอง dx นะข้อนี้นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันเป็นค่าคงที่ e ยกกำลัง x ส่วน n แล้วอีกตัวก็จะลบอยู่กับ e ยกกำลังลบ x ส่วน n แล้วทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยให้เราจัดรูปใหม่ก่อนโดยใช้ผลต่างกำลังสองสมบูรณ์นะ ถ้าจำจำสูตรได้ก็จะทำได้ง่ายนะครับอ่ะขอทวนสูตรให้สักหน่อยนะครับ ก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะ ก็คืออ่าหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอ่ะให้เราใช้สูตรนี้นะใช้สูตรนี้นะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปโดยใช้ผลต่างกำลังสองสมบูรณ์ก่อนนะก็คืออ่า e ยกกำลัง x ส่วน n ลบกับ e ยกกำลังลบ x ส่วน n นะทั้งหมดยกกำลังสองตอนนี้พจน์หน้าของเราก็คืออ่าตัวตัวนี้นะครับเป็นพจน์หน้าส่วนตัวนี้เป็นพจน์หลังนะอ่าเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองหน้ากำลังสองก็คือ e ยกกำลัง x ส่วน n นะยกกำลังสองลบสองหน้าก็คือ e ยกกำลัง x ส่วน n คูณกับหลังก็คือ e ยกกำลังลบ x ส่วน n วงเล็บปิดอ่าต่อไปก็คือบวกหลังยกกำลังสองหลังก็คือ e ยกกำลังลบ x ส่วน n ยกกำลังสองอ่าตามกฎเลขยกกำลังนะคูณสองเข้าไปนะครับก็เป็น e ยกกำลัง สอง x ส่วน n ลบกับสองอ่าทีนี้ e นะพจน์นี้เนี่ย e ยกกำลัง x ส่วน n คูณกับ e ยกกำลังลบ x ส่วน n เนี่ยฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา x ส่วน n บวกกับลบ x ส่วน n เนี่ยมันก็จะได้ศูนย์นะครับก็จะได้ศูนย์นะได้ศูนย์นะครับตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือจะได้เป็น e ยกกำลังศูนย์นะซึ่ง e ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะแล้วหนึ่งคูณกับสองนะหนึ่งคูณกับสองก็จะได้สอง โอเคนะ ตามกฎเลขยกกำลังเลยนะครับเลขใดๆยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งยกเว้นเลขศูนย์นะ ศูนย์ยกกำลังศูนย์ไม่ทราบว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ นอกนั้นเนี่ยเอามายกกำลังศูนย์นะค่า ตัวเลขใดๆนะยกเว้นเลขศูนย์นะยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งนะ บวกกับ e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วน n เรียบร้อยแล้วนะคราวนี้เราก็จับนะทั้งสามพจน์นี้มาทำการอินทิเกรตนะครับ ขอเขียนเพิ่มเติมตรงนี้แล้วกันนะอินทิเกรต เขียนบรรทัดใหม่ดีกว่านะ อินทิเกรต วงเล็บ e ยกกำลัง x ส่วน n ลบกับ e ยกกำลังลบ x ส่วน n นะทั้งหมดยกกำลังสอง dx เท่ากับ อินทิเกรตวงเล็บ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ส่วน n นะลบสองบวก e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วน n วงเล็บปิด dx นะ คราวนี้ตามสมบัตินะของการอินทิเกรตก็คือเรา แจกตัวเครื่องหมายอินทิเกรตเข้าไปแต่ละพจน์ได้เลยนะครับก็จะกลายเป็น อินทิเกรตนะ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ส่วน n นะ dx ลบกับ สอง อินทิเกรต dx นะ แล้วก็บวก อินทิเกรต e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วน n dx นะ เราก็จะย้อนกลับไปที่เรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ย้อนกลับไปทำเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปรอันนี้เราอาจจะทำลัดได้นะก็คือถ้าหากว่าเรา เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเราสามารถทำลัดได้เลยนะครับนะ <coughs> ให้เรา ทำลัดอย่างนี้นะครับนะ ก็คือ ถ้าใครยังยังไม่ชำนาญหรือยังไม่ทราบที่มาที่ไปนะก็ให้ย้อนกลับไปดู ในคลิปก่อนหน้านะครับก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนตัวแปร ทีนี้ เราก็จะทำลัดเลยนะครับก็คือ อินทิเกรต e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ส่วน n นะให้เราอินทิเกรตเทียบกับ นะตัวกำลังตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเอาตัวนี้มาอินทิเกรตเทียบกับตัวนี้เลย นะก็คือเทียบกับตัวกำลังนั่นเองก็เป็น สอง x ส่วน n เสร็จแล้วให้เราทำการ diff นะตัวที่เราเทียบนะครับอ่า diff นะเรา diff diff แล้วเอามาหารนะครับ อ่า diff สอง x ส่วน n ก็จะได้ สอง ส่วน n จะได้ สอง ส่วน n ต่อไป ลบกับ สอง อินทิเกรต dx นะ อินทิเกรต dx หรือ ตรงนี้ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ อินทิเกรต นะ dx ก็จะได้ x นะเพราะนั้นคูณกับ สอง ก็เป็น สอง x นะครับ บวกกับ นะ อินทิเกรต e ยกกำลังลบ สอง x ส่วน n ให้เรา นะอินทิเกรตเทียบกับตัวกำลังตัวนี้ตัวไส้ของ e นะ ก็จะได้เป็น ลบ สอง x ส่วน n นะ แล้วให้เรา diff นะครับตัวไส้หรือ diff ตัวไส้ ก็จะได้ diff ลบ สอง x ส่วน n ก็จะได้เป็นลบ สอง ส่วน n นะจะได้ลบ สอง ส่วน n อ่ะโอเค คราวนี้นะครับมันเป็นเศษซ้อนนะตรงเนี้ยมันเป็นเศษซ้อนให้เรากลับตัว n ขึ้นไป คูณข้างหน้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะกลับ ลบคูณลบ อ่าโทษทีกลับขึ้นไปลบคูณบวกตรงนี้นะ ลบคูณบวกก็จะเป็นลบนะตรงนี้นะลบคูณบวกจะเป็นลบนะครับ นะกลับตัว n ขึ้นไปนะ ส่วนการอินทิเกรตเนี่ยอินทิเกรต นะฟังก์ชัน exponential เนี่ยตัว e เนี่ยที่ที่ฐานเป็นตัว e มันก็จะได้ตัว e ยกกำลัง ด้วยกำลังตัวเดิมนะ เราก็จะได้เป็น กลับตัว n ขึ้นมานะครับได้ n อินทิเกรต e ยกกำลัง สอง x ส่วน n แล้วก็เทียบกับตัวมันเองมันก็จะได้เป็น e ยกกำลัง สอง x ส่วน n เห็นไหม ตัวแรกเรา ส่วนด้วยอะไรเอ่ย ส่วนด้วยเลข เลขสองตรงนี้นะครับตัวนี้เรายังไม่ได้ เขียนนะส่วนด้วยสองนั่นเองนะ ลบกับ สอง เอ็กซ์ นะ ต่อไปพจน์ที่สามบวก นะบวกคูณลบได้ ลบแล้วกลับ n ขึ้นมาข้างบนนะครับก็เป็น n แล้วอินทิเกรต e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วน n ก็จะได้ e ยกกำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วน n นะ สุดท้ายเลยบวก สี่ นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความรู้เรื่องของ ผลต่างกำลังสองสมบูรณ์มาช่วยก่อนนะครับแล้วก็ <coughs> ทำการเปลี่ยนตัวแปรแต่ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวแปรเนี่ยถ้าเขียนละเอียดมันก็จะยาวซะหน่อยนะเพราะนั้นเราสามารถทำลัดได้นะแต่ถ้าใครทำลัดไม่เป็นนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะ